ถึงแล้วมหานครแดนมังกร
ฉงชิ่ง
วันนี้ Day สามเรากลับมาอยู่ที่ฉงชิ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บทุกไฮไลท์ในฉงชิ่งเลยมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม ภาพเบื้องหลังของฉงชิ่งให้ดูด้วยเป็น teaser
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปตามเก็บเดี๋ยวเราก่อนจะไปเที่ยวในฉงชิ่งก่อนอื่นเลยกองทัพต้องเดินด้วยท้องอันนี้เขาให้เป็นตะเกียบกลางใช่ไหม
นะครับ อันนี้คือตะเกียบกลาง
อ่าโอเคสีดำเท่านั้นที่จะให้เข้าปากโอเคปกติเราก็จะถนัดเอาสีดำนี่แหละเข้าปากค่ะน้อง
ใช่ ทุกคนชอบสีขาว
เอาเหรอ
ไม่ชอบของดำ
ขอโทษนะ
อันนี้คือไก่นะครับไม่ใช่กระต่าย
อันนี้เพื่อใส่มาเพื่อให้เรารู้สึกผิดเหรอหรือยังไง
แล้วไม่ใช่เป็ด ใช่ให้ไม่เกิดการถกเถียงในโต๊ะอาหารว่ามันคือเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อนกเนื้อกระต่ายหรือเนื้ออะไรเพราะจบที่หัว
ตัวก็เล็กทำมาเป็นยืนเด่นถ้าฉันมาเร็วกว่านี้ฉันน่ะต้องยืนในนั้นค่ะทะเลาะกับตู้ละหนึ่งงงสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้ว
ใช่อิ่มมากด้วยนะคะ
<laughs> วันนี้เราพร้อมลุยแล้วก็นี่ก็เป็นภารกิจแรกของหลังจากที่เราทานข้าวนะครับเราก็จะไปสำรวจฉงชิ่งกันตอนนี้หลายคนเห็นบรรยากาศข้างหลังนะครับเราอยู่ที่ศาลาประชาคม
ใช่ ศาลาประชาคมของที่นี่นะครับก็ว่าเป็นคล้ายๆเหมือนศูนย์ราชการของฉงชิ่งนะครับที่หน่วยงานราชการนะครับก็จะมาทำงานที่นี่กันนะครับซึ่ง
อ่า อ่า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 แต่มันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากครับเพราะว่ามันสามารถบรรจุได้ถึง สามพันเจ็ดร้อยคนเลยน้องกี้
เออใช่ก็ว่าอยู่ข้างในมันใหญ่มาก
ใหญ่ไหม เออใช่แล้วลักษณะของอาคารนะครับถ้าท่านใดเคยเดินทางไปที่ปักกิ่งนะครับมันจะคล้ายๆกับหอฟ้าเทียนถาแต่หอฟ้าเทียนถาเขาจะทาสีเป็นน้ำเงินเป็นฟ้าอะไรนะครับประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า ใช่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  แบบ Location ของตัวศาลาประชาคมก็เลิศ
อืม
แต่พอวันนี้เรามาเข้าเมืองอะอากาศก็จะอุ่นๆขึ้นนิดนึงใช่ไหมพี่แขก
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟ
เดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟกันนะครับแล้วก็นั่งรถไฟทะลุตึกด้วยนะครับ
อ่าอ่า ใช่
สถานีหลี่จือป้า
อืม
แล้วก็ลงรถไฟปุ๊บนะครับ เราก็จะไปถ่ายรูปด้านล่างด้วยได้สองเวอร์ชัน
อืม อืม
นะครับ เพราะว่าบางท่านที่มาอาจจะได้เวอร์ชันที่ยืนถ่ายด้านล่างขึ้นไปใช่ไหมครับ
ยืนถ่ายอ่า
แต่ของเราพิเศษหน่อย
เดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปเลย
ใช่ นั่งรถไฟไปเลย ต้องบอกว่าวันนี้จะเป็น feel ที่ต่างจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิงนะครับ
วันนี้เป็นวันของเธอ
เมื่อวานนี้เป็นวันของหนูนะ วันนี้เป็นวันของพี่สิ่งที่พี่ทวินหาวันนี้
เออ พี่เออวันนี้
แน่นอน
ฉันก็หมดสิทธิ์เรื่องธรรมชาติแบบที่ฉันชื่นชอบแล้วใช่ไหมจะมาเจอซีวิไลวันนี้เป็นวันของเธอ
ใช่แล้ว สิ่งที่หนูได้เจอวันนี้คือ
ของพี่
ของพี่
โอเค ไฟใต้ดินแต่ว่าก็มีทั้งอยู่บนดินแล้วก็อยู่บนฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ แค่คิดก็เดินเหนื่อยแล้วอ่ะ
แต่เดินไกลกว่าบ้านเรานะ
อ่ะอย่างสองสถานีที่เนี่ยกี่หยวนครับที่สิงโตสองป้ายสองหยวนฉันยังมองไม่เห็นปลายทางเลย โอเค
แต่เขาดูเชื่อมกันไปหมดเลยนะ บ้านเรานี่ถ้าจะไปสีเหลืองนี่ก็ บี ที เอส ไปไม่ได้ เออต้องไปต่อนั้นต้องไปต่อนี่ อันนี้เขาจะเชื่อมกันไปหมดเลย
คุณพระ
ของเรานั่งอยู่สายสอง
สกอตนะสีฟ้าป่ะ
คอนเทนต์นั้นนะคอนเทนต์นั้นอะคอนเทนต์ว่า ชอบผู้ชายกางเกงดำถอดกางเกงดำ
ผมว่าเรามาเปลี่ยนแนว
ได้เดี๋ยวนี้ได้
โอเค ว้าวว้าว
โอ้นี่ไง
อันนี้คือตึกตึกที่สูงที่สุด ใช่ครับ ในเมือง
อันนั้นคือคนที่รอรอต้อนรับเราหรือเปล่าอ่ะมิกกี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวลงไป
ใช่ บอกเขารอแป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงไปแป๊บหนึ่ง
อย่าเพิ่งเปิดป้ายไฟเดี๋ยวแบตมันหมดอดทนหน่อยอดทนหน่อยนะ รถไฟทะลุตึกก็จริงๆประทับใจตั้งแต่รถไฟ เพราะว่าตอนที่เรานั่งรถไฟมาเราก็ถามพี่ไกด์ถามพี่ถิงโตเนาะเรื่องโครงข่ายรถไฟระบบขนส่งทางรถไฟทางรางของทางเมืองฉงชิ่งซึ่งก็ประทับใจเพราะว่าเขามีโครงข่ายรถไฟที่แบบครอบคลุมทั้งเมืองเลยแล้วก็สำหรับเขาไม่ได้ตื่นเต้นคนจีนไม่ได้ตื่นเต้นแต่เรา
ครับ เป็นเรื่องปกติของเขามาก
แต่เรารู้สึกเราตื่นเต้นเราชื่นชม
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่หลายท่านที่อยากจะขึ้นรถไฟเองเนาะเวลาที่วัน
เรา ใช่
free day หรือว่าเสร็จจากทัวร์แล้วนะครับก็สามารถมาซื้อบัตรโดยสารขึ้นเองได้นะครับ
ใช่ ได้เออแล้วก็สะดวกมากมีภาษาอังกฤษด้วยมากๆเหมือนเออใช่เหมือนขึ้นรถไฟบ้านเรา
สะดวกมาก เหมือนขึ้นบี ที เอส บ้านเราเลยนะ การแตะบัตรการคืนบัตรทุกอย่างเหมือน บี ที เอส บ้านเราเลยนะครับไม่ต้อง
ใช่ แล้วก็มีป้ายบอกทางเป็นภาษาอังกฤษชัดเจนไม่ลำบากเลยนะครับเมื่อกี้เราก็ได้นั่งรถไฟมาทั้งหมดสองสถานีก็เราก็เห็นว่าเออคนที่นี่เขาก็ใช้รถไฟกันคล่องตัวดีเหมือนกันนะครับแล้วก็พอมาถึงที่
ใช่ ใช่
สถานี
มีที่ป้า
ลีจือป้าก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งก็ประทับใจครับมันเท่ดีแล้วก็ใครจะมาก็มาระวังกันนิดนึงกระโปรงกระเป๋าคนเยอะแต่ว่าถามว่าประทับใจไหมชอบชอบมันไม่มีให้เห็นในบ้านเรา
เพราะมันไม่มีทะลุตึกเหมือนบ้านเรา
ใช่
ทะลุตึกได้ไหมที่อโศกอ่ะ
ไม่ได้
ทะลุตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ได้ไหมไม่ก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ เมื่อกี้ก็ถามพี่กายว่าแล้วเขาใช้ระบบจัดการยังไงทำไมแบบถึงไม่มีอยู่ได้แล้วแบบไม่รบกวนคนที่อยู่ในตึกเพราะว่ามันเป็นตึกแมนชั่นอพาร์ตเมนต์
ไม่รบกวนอ่าใช่ อ่าใช่ครับ
เขาก็จะมีวิธีการการเก็บเสียงของรางรถไฟที่เหนือกว่าดีกว่าสถานีอื่นนะครับแล้วก็ก่อนจะเข้าสถานีรถไฟก็จะชะลอความเร็วลงอีกระยะหนึ่งใครมาฉงชิ่งก็ไม่ควรพลาดนะครับ
ใช่ครับ หรือว่าท่านใดที่มีข้อสงสัยว่ารถไฟทะลุตึกที่เป็นแมนชั่นคนอาศัยอยู่จริงหรือเปล่านะคะทางเราการันตีได้เลยนะครับเพราะว่าเราเห็นราวตากผ้านะ
อ่า <laughs>
มีอยู่จริงนะมีอยู่จริงจริงครับมีราวตากผ้าใช่ครับผม
มีคนอยู่จริงๆมีคนอยู่จริงๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับและ
ครับผม
ที่ต่อไปเราจะพาไปที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป
ช่วยคุณลุงทำบุญโกงไปไม่เป็นไรหรอกคุณลุงหนูไม่คิดหรอกไม่คิดมากหรอกลุงจะโกงไงก็ช่างขอให้ลุงเจริญเจริญนะ รูปนี้เราจะไปใช้ในนิตยสาร
นี่หรือมนุษย์ คำว่าเมืองโบราณแต่ทางเข้าดูทันสมัยมากแล้วก็ต้องขึ้นบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อน
ไปตีแบตไหม
อุ้ยไปตีแบดกันดีกว่าอยากตีแบดจังเลยโอ้ยอยากโดนไม้ตีแบดฟาดแรง
มึงอยากใช่ไหมอีกกระเทยแก่
ๆมึงอยากโดนตีแล้วใช่ไหมอีกระเทยแก
บาด มึงวอนนะมึง
ว้าวว้าวตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณสือปาที
กินมาล่าเตะจมูกขึ้นมาเลยมาปุ๊บมาใช่เลย
พ่อค้าขายอะไรอ่ะทำไมพ่อค้าหน้าตาจิ้มลิ้มจังเลยโอ๊ยนี่ไงนี่ไงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พ่อหนุ่มน้อยโอ๊ยนี่ไงนี่ไงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่แน่ฮะโอ้เธอมีค่าเทอมหรือยังอ่ะค่าเทอมมีค่าเทอมแล้วเอามาให้เรายืมหน่อย
อุ้ยข้างบนมียี่ห้อซาเล่ด้วย
อะไร
เสื้อยี่ห้อซาเล่
ซาเล่อ๋อ
เซล
ดูพ่อค้าก่อนดูพ่อค้าก่อนพี่แขก
เขาไม่ได้มองเราเขาไม่ได้มองเรา
เขาไม่ได้มองเราไม่ได้มองลูกค้า
เขาไม่ได้มองเรา
เขาไม่ได้มองเราไม่ได้มองลูกค้าเขาไม่ได้มองเราเขามองลูกค้า
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดร้านลาบเป็ดฉงชิ่ง
ร้านลาบเป็ดของ
ใครที่มาฉงชิ่งแล้วคิดถึงอาหารรสแซ่บไม่ต้องกังวลให้มาได้ที่ร้านลาบเป็ดฉงชิ่ง
เจ ที่ถนน ที่สือปาที
ซื้อมาทีเออก็เป็นร้านขายของฝากร้านขายแฟชั่นทั่วไปก็มีขายของขายหลากหลายแต่ว่าตัวร้านตกแต่งก็มีกิมมิคดี
เป็ดคือมาสคอตไม่ได้ขายเป็ด
น่ารักเป็ดฉงชิ่งเป็ดฉงชิ่งโอเคเมื่อกี้เราไปแคะหูมาแล้วบอกทุกคนไปแล้วว่าเราจะมาเล่าให้ฟังว่า
<laughs>
feeling ความรู้สึกเป็นยังไง
ใช่
เป็นไง feeling
ก็ตอนแรกเกรงเกรงเพราะว่าเราเราไม่เคยให้ให้ใครมาแคะหูให้ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเจ็บเราก็จะออกใช่ไหมอ่าแต่นี้เราก็ว่าพอเขาแหย่เข้าไปปุ๊บก็เออมันก็รู้สึกดีรู้สึกผ่อน
เออกลัวกลัว อ่า อ่าอ่า ให้เขาลองแหย่เข้าไปก่อน
อ่าถ้าไม่ชอบก็ออกเออ
ใช่ไม่ใช่ก็เอาออกเออแค่นั้นแหละ
ครับ
ส่วนกี้ก็กี้มีความรู้สึกว่าก็คุ้มแหละมันก็ฟินดี
เออ
หกสิบหยวนก็สองร้อยกว่าบาทอ่ะ
ใช่ใช่
ก็โอเคก็ feeling good feeling good ส่วนตอนนี้เราอยู่ที่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายๆคนก็จำภาพฉงชิ่งคือที่นี่นั่นก็คือตลาดหงยาต้ง
ไม่แพงไม่ แพงเจ ยาต ง
ตอนนี้คือเรามาเร็วนิดนึงเรามาเร็วเรามาเก็บภาพบรรยากาศก่อนแต่ว่าไฮไลท์มันจะอยู่ที่ตอนไหนนะ
นะครับ ตอนกลางคืนช่วงประมาณทุ่มครึ่ง
อ่าทุ่มครึ่งก็คือเป๊ะเลยใช่ไหมเขาเปิดไฟอ่าโอเค
อ่า เป๊ะเลยเป๊ะเลยนะครับเพราะว่าเขา
เดี๋ยวเราก็จะอยู่รอดูตอนเขาเปิดไฟด้วย
ใช่ครับเพราะเราจะให้ดูบรรยากาศก่อนและหลังเปิดไฟนะครับ
ใช่ ใช่แล้วก็เมื่อกี้พี่ไกด์เขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆหงหยาต้งเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีอาคารที่น่าสนใจขนาดนี้เนี่ยมีความเป็นมาที่ยาวนานมากเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆที่เนี่ยเคยคึกคักเคยเป็นตลาดการค้ามาตั้งแต่ก่อนยุคช่วงสามก๊กซะอีกใช่เพราะว่าตรงนี้เมื่อก่อนอย่างที่เห็นข้างหลังจะเป็นซุ้มประตูเมืองเก่านะครับแต่ว่าผ่านยุคผ่านสมัยมาในช่วงราชวงศ์หมิงที่นี่ก็เป็นย่านการค้าเพราะว่าที่นี่อยู่ริมแม่น้ำก็จะกลายเป็น
สามก๊กเลย นานมาก เออ ใช่ ท่าเรือ
ท่าเรือขนส่งสินค้าจุดนี้ก็เลยกลายเป็นจุดขนถ่ายสินค้าต่างๆก็เลยกลายเป็นตลาดมาจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าเขาเล่าด้วยว่าอาคารที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นอาคารใหม่ถูกสร้างขึ้นหลายยุคหลายสมัยเหมือนกันแล้วมีช่วงหนึ่งที่เคยเป็นวัดด้วย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เออ
แล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้ก็คือโดนไฟไหม้ด้วยนะพี่กี้
อ่าโดนเผาโดนอะไรมาหลายอย่างนะครับ
โดนโดนใช่โดนไฟไหม้แล้วก็มีการสร้าง
เข้าใจเพราะว่ามันผ่านมาผ่านมาหลายยุคหลายสมัยอ่าก็ถือว่าเป็นตลาดเก่าแก่อีกที่หนึ่งแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางฉงชิ่งเองเขาก็
ขึ้นมาใหม่ มาหลายปีใช่ครับผม
เหมือนกับทำตลาดแห่งนี้ให้เป็นย่านการค้าที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของฉงชิ่งไปเลยทีเดียวตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศตอนเปิดไฟด้วยว่าเป็นยังไงสวยสมคำร่ำลือขนาดไหน เดี๋ยวตามไปดูเนาะ โอเค กลับมาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือที่ล่องบนแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ
เรือ
เมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังว่าเราจะไปล่องเรือกัน เป็นยังไงคะคุณพี่แขกขาประทับใจ
รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราเห็นวิวนะครับของตลาดหงหยาต้งเนี่ยจากบนสะพาน
เป็นไง
นะครับ
ก็ว่าสวยนะอ่า
ก็ว่าสวยแล้วนะเออ
ว่าสวยแล้ว
พอมาล่องเรือนี่โคตรสวยเลยนะครับ
ใช่
เพราะว่าระหว่างทางที่เรือล่องนะครับสองริมฝั่งแม่น้ำนะครับโอ้โห
เออใช่แล้วตึกรามบ้านช่องเขาสวยงามมาก
ว้าวมาก ครับ
ต้องยอมรับจริงๆว่าฉงชิ่งเขาให้ความสำคัญเรื่องของของสถาปัตยกรรมโครงสร้างต่างๆแล้วก็ตึกต่างๆที่อยู่ริมสองฝั่งเนี่ยเปิดไฟประดับประดาสวยมาก
สถาปัตยกรรมเนาะ เออโครงสร้างตึก
สวยมากๆจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องบอกงี้ว่า กิมมิคอันนี้เป็นเป็นความลับ ใครที่พลาดการถ่ายรูปกับหงหยาต้งในมุมที่สุด exclusive
ใช่ครับ
ลองมาล่องเรือดูค่ะ เพราะว่าคุณจะเห็นมุมของตลาดหงหยาต้งในมุมที่แบบ exclusive ที่คุณไม่ต้องไปเบียดเสียดผู้คน แล้วก็ถ่ายรูปได้แบบฉ่ำๆไปเลยใช่ไหมเออ
ใช่ครับรวมถึงสะพานแดงตรงนี้ด้วยนะครับที่เขาจะปิดตอนสามทุ่มครึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาล่องเรือเนี่ยเราจะได้เห็นทุกมุมทุกวิวทุกสองฟากฝั่งของแม่น้ำนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องมาล่องเรือนะมันสวยจริงๆอืม
ใช่ เออใช่ใช่ใช่คือถามว่าบนเรือมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจไหมบนเรือมีโชว์เปลี่ยนหน้ากากมีโชว์ชงชา
อืม ปิดหน้ากากมีโชว์ชา
มีโชว์เป็นโชว์วัฒนธรรมของของเมืองฉงชิ่ง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ใครที่สนใจก็สอบถามตอนที่มาเที่ยวฉงชิ่งก็สอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็
โอเค
บอกแจ้งกับทางเจ้าที่เลยว่าสนใจอยากล่องเรือนะครับก็
ใช่บอกไกด์ได้เลย
บอกไกด์ได้เลยไกด์จัดการให้ได้หมดเลยนะครับผม
อืม ใช่ใช่บอกไกด์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปเดินทางไปอีกเมืองหนึ่ง
นะครับ มือหนึ่งนะครับ
นั่นก็คือเมืองต้าจู
ต้าจูนะครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่านอกจากในฉงชิ่งที่เราเก็บสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์ต่างๆมาฝากคุณผู้ชมแล้วเนี่ยใกล้ๆกับเมืองฉงชิ่งเนี่ยยังมี สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ยังมีสถานท่องเที่ยวทางธรรมชาติให้เราได้เยี่ยมชมอะไรอีกบ้าง
ใช่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามไปดูที่ต้าจูครับ เช้าอันแสนสดใส ท่ามกลางหยาดฝนโปรยปรายอลังการไหมเธอขออะไรฉันเห็นเธอยืนขออยู่นานอยู่เหมือนกัน
สายฝนปลาย ใช่ครับ ก็นี้เป็นวันดีด้วยเป็นวันไหว้บะจ่างของคนจีนเนาะ
และยังเป็นวันที่สามสิบเอ็ดสิ้นเดือน
พรุ่งนี้เราก็อาจจะมีลุ้น
อย่าบอกนะว่าเธอขอหวยไปแล้ว
ขอด้วยอิ่มแล้วล่ะ
อร่อยอร่อยหิวแหละเราอ่ะ
เอาให้วิกกี้ลองก่อนดีกว่า
เออกูก็นึกว่าจะไม่ให้กูหรอกกูก็ยืนมองอยู่เนี่ย
ใครทากว่าอะไรอ่ะ
แวะมาดูงาน handmade น่ารักไหม น่ารักเนาะดูดิ เคี้ยวเพลิน
สำหรับมื้อนี้ต้องถือว่าเป็นมื้อพิเศษมากๆ